โครงการพัฒนาระบบอาหารปลอดภัยในโรงพยาบาลต้นแบบ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน จากสภาพพื้นที่เขตอำเภอตะพานหิน ประชาชนมีอาชีพเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่ และมีการใช้สารเคมีปราบศัตรูพืชอย่างแพร่หลาย ส่งผลต่อสุขภาพ ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค จากผลการตรวจสารเคมีตกค้างในเลือด ทั้งเกษตรกร ผู้ผลิตและผู้บริโภค พบมีสารเคมีตกค้าง ในระดับเสี่ยงถึงไม่ปลอดภัยร้อยละ 80-90 โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน จึงได้จัดกิจกรรมด้านเกษตรปลอดสาร โดยให้การลงพื้นที่แหล่งผลิต ตรวจรับรองผู้ผลิต และจำหน่ายผักปลอดสาร ขยายตลาดจำหน่ายผักปลอดสาร จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในโรงพยาบาล ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2549 เป็นต้นมา ในปีพุทธศักราช 2554 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตร ได้สนับสนุนการดำเนินงานโครงการพัฒนาระบบอาหารปลอดภัยในโรงพยาบาลต้นแบบในจังหวัดพิจิตร รวม 5 โรงพยาบาล และกำหนดแผนการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาระบบอาหารปลอดภัยในโรงพยาบาลต้นแบบจังหวัดพิจิตรขึ้น โดยรับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส.โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน เป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่ได้รับคัดเลือก ซึ่งโรงพยาบาลมุ่งเน้นการขยายแหล่งผลิตอาหาร ทั้งผักผลไม้และข้าว ครอบคลุมทั้งอำเภอ อีกทั้งการนำอาหารปลอดสารที่ผ่านกระบวนการตรวจรับรองมาประกอบอาหาร ให้ผู้ป่วยในโรงพยาบาลได้รับประทาน รวมถึงส่งเสริมการขยายแหล่งจำหน่าย ทั้งในและนอกโรงพยาบาล โดยมีการทำงานร่วมกันกับเครือข่ายเกษตรปลอดสาร ซึ่งประกอบไปด้วยหลายภาคส่วนที่ต้องร่วมสร้างความรู้ ความเข้าใจในการผลักดันให้เกิดกระแสการผลิต การจำหน่าย และการเลือกรับประทานอาหารที่ปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นผักสด ผลไม้ เนื้อสัตว์ หรืออาหารที่ผ่านกระบวนการแปรรูปต่างๆ ที่จะส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมของประชาชน การทำงานยังต้องมีความต่อเนื่อง และมีการประสานงานที่ดี การจัดทำโครงการนี้ จะเป็นประโยชน์ในด้านของการสร้างความรู้ ความเข้าใจ และสร้างความตระหนักในเรื่องอาหารปลอดภัยให้กับประชาชนได้เป็นอย่างดี วัตถุประสงค์ พัฒนาศักยภาพของโรงพยาบาลรัฐ ด้านอาหารปลอดภัย พัฒนาและสนับสนุนการเรียนรู้อาหารปลอดภัย เสริมสร้างและสนับสนุนความเข้มแข็งและความยั่งยืนของเครือข่าย เป้าหมายตามวัตถุประสงค์ โรงพยาบาลอาหารปลอดภัย ครอบคลุมตลอดห่วงโซ่ โดยร่วมตรวจรับรองความปลอดภัย มีสถานที่จำหน่ายอาหารปลอดภัย โรงครัวของโรงพยาบาลต้องผ่านเกณฑ์ ร่วมดำเนินงานกับอปท.เฝ้าระวังตรวจสารเคมีปนเปื้อน และมีกิจกรรมถ่ายทอดความรู้ให้กับโรงพยาบาลอื่น อปท.ต้องเป็นต้นแบบที่ดีเพื่อดำเนินงาน เกษตรปลอดภัย อาหารปลอดภัย มีแกนนำประชาชนในการคุ้มครองผู้บริโภค ด้านอาหารปลอดภัย ระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2553 จนถึงเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2554 กิจกรรมการดำเนินงาน ประชุมชี้แจงโครงการ เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2553 ณ ห้องประชุมมรกต โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน โดยมีแกนนำภาคประชาชน และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ร่วมประชุมรวม 100 คน เสนอแผนแต่ละตำบล คัดเลือกตัวแทนเป็นคณะกรรมการระดับอำเภอ จัดอบรมให้ความรู้ กลุ่มที่ตรวจพบสารเคมีตกค้างในเลือด ระดับเสี่ยงไม่ปลอดภัย จำนวน 191 คน เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2553 ประชุมเวทีแลกเปลี่ยน คุ้มครองผู้บริโภค และเครือข่ายเกษตรปลอดสาร เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2553 นำเสนองานคุ้มครองผู้บริโภค โดยเภสัชกร โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน จัดกิจกรรมฐานเรียนรู้ การตรวจสารปนเปื้อน และการตรวจสารฆ่าแมลงในผัก ตรวจสารเคมีตกค้างในเลือดซ้ำ ในกลุ่มเสี่ยงไม่ปลอดภัย ในชุมชนเขตเทศบาลเมืองตะพานหิน จำนวน 77 คน เมื่อวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2553 ตรวจรับรองผักในร้านที่จำหน่ายในโรงพยาบาล เดือนละ 1 ครั้ง จัดเวทีแลกเปลี่ยนสัญจรระดับจังหวัดครั้งที่ 1 วันที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2553 ประชุมผู้ประกอบการร้านอาหาร วันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2553 ลงพื้นที่ตรวจประเมินแหล่งผลิต วันที่ 10 ถึงวันที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2554 ประชุมแกนนำผู้ผลิตและผู้จำหน่าย วันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2554 สัมมนาแลกเปลี่ยนและนำเสนอผลงานเด่นแต่ละตำบล วันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2554 จัดมหกรรมเกษตรปลอดสาร อาหารปลอดภัย ตลาดนัดสีเขียว ร่วมกับเทศบาลเมืองตะพานหิน วันที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2554 ผลการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ เสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพของโรงพยาบาลภาครัฐ โรงครัวโรงพยาบาลสามารถรับซื้อผักและข้าวจากแหล่งผลิตผักปลอดสารที่โรงพยาบาลรับรอง รับซื้อผักจากชุมชนหัวดาน เทศบาลเมืองตะพานหิน แปลงผักนายสุนทร ขันทอง รับซื้อข้าวจากตำบลวังหลุม นายสุชาติ แดงทองดี รับซื้อปลาจากตำบลงิ้วราย ของนายศักดิ์ทองหมื่น ผลการตรวจผักในโรงครัว ปีพุทธศักราช 2553 พบมีสารเคมีตกค้าง 1 รายการ สาเหตุจากการซื้อผักในตลาด และส่งตรวจโดยไม่ผ่านการล้าง แก้ไขโดยให้ผู้ส่งผักตรวจ เก็บผักที่ผ่านกระบวนการล้าง ก่อนนำส่งตรวจ เพื่อให้มั่นใจว่าแม่ครัวนำผักที่ปลอดภัยปรุงอาหาร ปีพุทธศักราช 2554 ผลตรวจผักไม่พบสารเคมีตกค้าง ผลการประเมินโรงครัวผ่านเกณฑ์มาตรฐานสุขาภิบาลอาหาร พัฒนาและสนับสนุนการเรียนรู้อาหารปลอดภัย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีนโยบายส่งเสริมการเรียนรู้ด้านอาหารปลอดภัย ได้แก่ อบต.วังหลุม อบต.วังว่า อบต.คลองคูน อบต.ห้วยเกต อบต.ทับหมัน และเทศบาลเมืองตะพานหิน อำเภอตะพานหินมีแหล่งเรียนรู้ดังนี้ ศูนย์เรียนรู้เกษตรพอเพียงที่ตำบลทับหมัน บ้านลุงสมพงษ์ทูบอ้น ศูนย์เรียนรู้การผลิตปุ๋ยขี้หมู ที่ตำบลวังว่า เข้าถึงข้อมูลได้จากเว็บไซต์ YouTube เสริมสร้างและสนับสนุนความเข้มแข็งและความยั่งยืนของเครือข่ายเกษตรปลอดสารอาหารปลอดภัยอำเภอตะพานหิน โดยมุ่งเน้นการขยายแหล่งผลิต แหล่งจำหน่าย และการตรวจรับรองผักปลอดภัยจากสารพิษ รวมถึงการตรวจอาหารปลอดภัย โดยคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ปีพุทธศักราช 2554 มีสมาชิกเครือข่ายผู้ผลิตอำเภอตะพานหิน ลงทะเบียนจำนวน 113 ราย ส่งตรวจผักผลไม้จำนวน 57 ราย คิดเป็นร้อยละ 50.44 ส่งตรวจครบ 2 ครั้ง และผ่านการรับรองจำนวน 20 ราย คิดเป็นร้อยละ 35 ผลการคัดเลือกผลงานเด่น เครือข่ายเกษตรปลอดสารอาหารปลอดภัย อำเภอตะพานหิน ดังนี้ รางวัลชนะเลิศ ตำบลทับหมัน รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ตำบลคลองคูน รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ตำบลวังสำโรง รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ตำบลวังว่า การขยายพื้นที่ตลาดอาหารปลอดภัย ดำเนินการร่วมกับเทศบาลเมืองตะพานหิน ทุกวันอังคาร เริ่มกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2554 เป็นต้นไป การตรวจอาหารปลอดภัย จัดตั้งคณะกรรมการระดับอำเภอ ร่วมกับแกนนำเกษตรปลอดสาร มีการอบรมให้ความรู้ แกนนำภาคประชาชน และนักเรียน โรงเรียนที่มีผลงานได้แก่ โรงเรียนเทศบาล 2 โรงเรียนเขารวก ปัญหาและอุปสรรค ชนิดของผักที่ผลิตไม่หลากหลาย สามารถนำมาใช้ในโรงครัวได้เป็นบางส่วน และราคาแพงกว่าท้องตลาด การผลิตในช่วงฤดูร้อนบางพื้นที่ขาดน้ำจึงไม่สามารถผลิตได้ตลอดปี ประชาชนส่วนใหญ่ยังต้องการใช้สารเคมีในการปราบศัตรูพืช ข้อเสนอแนวทางแก้ไขดังนี้ ประสานผู้จำหน่ายผักให้โรงพยาบาลปรับราคาให้ใกล้เคียงกับราคาท้องตลาด ช่วงที่ขาดแคลนน้ำ เน้นการใช้ผักพื้นบ้านที่ปลูกง่ายและมีตลอดปีมาจำหน่ายแทน โภชนากรปรับเมนูให้สอดคล้องกับการผลิตผักผลไม้ตามฤดูกาล ประชาสัมพันธ์และสร้างความตระหนักให้กับประชาชนถึงผลเสียจากการใช้สารเคมีและมีช่องทางในการปรับเปลี่ยนการใช้สารชีวภาพทดแทนที่ได้ผลนำมาเสนอให้ประชาชนมีโอกาสได้เรียนรู้ การดำเนินงานมีดังนี้ สำรวจแหล่งผลิตเกษตรปลอดสารเพิ่มเติม ขยายเครือข่ายโดยรับสมัครองค์กรท้องถิ่นร่วมกิจกรรมเกษตรปลอดสาร จัดเวทีแลกเปลี่ยนเครือข่ายเกษตรปลอดสารอาหารปลอดภัย ติดตามส่งเสริมกลุ่มปลอดสาร
ชาวรอพอรอลูกหม้อขององค์สมเด็จ พระยุพราชเสด็จ ในองค์พระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาถวยราชสุขทุกครอบครัว ทูลพระเนื้อหัวขอพระองค์ทรงพระเจริญ รอพอรอ